นี่คือถ้าแสนเพชรกูไม่ได้นี่กูงอมเลยนะงอมจัดเลยนะกูบอกเลยมาทุกอย่างยกเว้นตัวที่กูอยากได้กลางอะไรแค สตรีมที่ช่องใจร้าวทุกวันนะครับผม สวัสดีทุกคนครับผมสวัสดีครับโย คุณกำลังอยู่กับอิตาโดริอุจิวะใจร้าวนั่นเอง วันนี้ตู้จูรุสึมาใหม่เราจะพลาดได้อย่างไรสำหรับคนเป็นเมนเรื่องนี้นะใช่ปะเราจะพลาดได้อย่างไรกันไหนรีวิวตู้นี้สิว่าตู้จูรุสึไคเซ็นเป็นยังไงบ้างทุกคนเป็นยังไงบ้างตู้นี้อยากรู้จริงๆนะฮะได้ข่าวว่าแม่งมาโคตรเยอะตัวแม่งมาเยอะจัดแบบเยอะมากนุ่มเห็นบอกว่ากำลังจะมาแปดตัวนะมีจูโซนะครับจูโซเนี่ยเป็นตัวเลือดนะครับทุกคนจูโกะนะครับผมเป็นภูเขาไฟอ่ะอิตาโดริยูจินะครับผมพระเอกของเรานะฮะแล้วก็มีโทโดโทโดมันออกมาทำไมวะแล้วก็มีโกโจโยไอโมอ่าแล้วก็อ่าเป็นตัวโนบาระนะผม legendary นะผมแล้วก็มีแซลมอนเป็น legendary เหมือนกันนะครับมีแค่นี้ใช่ไหมนี่ซึโกะเกี่ยวอะไรวะเนี่ยโกโจ damage แสนหกจริงปะแสนหกไปไปได้ยังไงเวอร์ไอ้เหี้ยเวอร์เวอร์เกินงั้นรออะไรครับ ultra lucky หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า Robux คือ เรามาคุยกันแบบไม่สนตัว meta นะทุกคนคิดว่าผมอยากได้ตัวอะไรบ้างสำหรับผมนะผมเล็งเลยหนึ่งโกโจอยู่แล้วนะผมตัวแรกคือโกโจเลยแต่ผมเชื่อว่าตัวที่สองผมว่าทุกคนทายไม่ได้แต่ถ้าใครดูช่องไมกี้ทาวจะรู้เลยว่าผมพูดถึงตัวนี้บ่อยมากแต่ผมเชื่อว่าทุกคนไม่รู้ว่าตัวที่สองคือตัวอะไรตัวที่ผมอยากได้ตัวที่สองก็คือโจโกะนั่นเองไอหัวภูเขาไฟคำสาปโคตรเก่งโคตรอันตรายแต่เจอตัวบั๊กนะครับ เฮียเจอโกโจโจซึคุนะไม่ได้เกิดไอ้เฮียกูบอกเลยไม่ได้เกิดผมชอบแม่งเก่งมากนะมันเก่งแบบเก่งกว่ามาฮิโตะผมกล้าพูดเลยว่าแม่งเก่งกว่ามาฮิโตะเว้ยแต่แม่งซวยนะครับแค่นั้นเลยในเกมก็เก่งจริงป่ะในเกมเก่งป่ะคือต้องมีป่ะ skill damage อย่างแรงติดไฟใช่ไหมเอาละทุกคนหนึ่งแสนดวงนี้ผมขอถวายให้กับโกโจและโจโกะถ้าผมได้จะเป็นบุญมากครับถ้าอารุคานมาก็จะเป็นบุญมากเลยนะครับผมนะฮะถ้ากดครั้งแรกเราได้เนี่ยได้ชื่อคลิปเลยนะครับ เมื่อใจเราสุ่มครั้งแรกเราได้อ่ะอ้าวอ้าวไอ้ยาสุ่มครั้งแรกอ้าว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 สุ่มเลยสุ่มเลยใส่ดิใส่ดิเบตติ้งใส่ดิเบตติ้งไอ้ยาใช่ไหมใส่ดิเบตติ้งไอ้ยาไอ้ยาไอ้ยาใส่ดิเบตติ้งไอ้ยาไอ้ไอ้เชี่ยอะไรเนี่ยไอ้เชี่ยอะไรเนี่ยไอ้เอาเพลงมา ว้าวไอ้เหี้ยอออร่าบวกหนึ่งหมื่นไอ้เชี่ยเกินไปอะไรวะเนี่ยแม้ว่ามันจะไม่ตรงก็ตามทุกคนแต่แบบอะไรวะเนี่ย แชทของ ได้ชื่อคลิปแล้วครับผมสุ่มครั้งเดียวได้ shiny mythic วู้ฮู้มันไปได้ยังไงก่อนลุยต่อเลยนะกันนะครับทุกคนไปครั้งที่สอง นารูโตะนารูโตะลูเคียลูเคีย เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะแล้วการที่กูได้ดวงดีตั้งแต่ตัวแรกแล้วไม่ใช่ตู้จูจุสึชิบหายละชิบหายละ อย่าล้อเล่นนะแล้วทำไมซาสึเกะต้องมาอยู่ข้างหน้าสุดวะกูไม่เข้าใจวะ ทำไมซาสึเกะมาหน้าสุดวะโอเคตอนนี้ผมจ้องเลยนะกูจ้องเลยนะว่ากูจะมี skill อะไรหรือเปล่าเฮ้ยเนซึโกะไอ้เชี่ยกูเผลอขาย แต่ถ้าไม่ขายก็ไม่ได้ทุกคนมันเกะกะนะเออใช่ปะ กูให้โอกาสอีกหนึ่งรอบ Cookierun ก็เกลือไอเกมนี้กูยังเกลืออีกเหรอวะเกิดอะไรขึ้นวะแล้วความฝันของฉันที่อยากจะได้ mythic ครบทุกตัวล่ะอะไรเนี่ยเอา แล้วแปลงร่างเป็นมาป้าเดี๋ยวได้กูจะกระโดดทำให้มึงวอดวายกูกระโดดกัดคอกระโดดไอ้ลูกเกียร์อะไรเหี้ยเอามาทำหาเลยโจโกเก่งมากตอนนี้เอามาทั้งตัวก่อนมึงเอาให้กูทั้งหนึ่งตัวก่อน สงสัยแอดมิน Anime Vanguards เนี่ยมันจะเป็นคำสาประดับสูงที่ผมไม่สามารถใช้วาจาสร้างพันธะได้สินะร้ายกาจเหมือนกันนี่หนูจงโชคดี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  เฮ้ยมันไม่มาทีวะอะไรวะเนี่ยวาจาคำสาปใช้ไม่ได้อาจจะต้องลองปรับตัวเกมนี้ก็สามารถปรับตัวได้เหมือนกันอย่างนั้นเหรอ การปรับตัวอัญเชิญมโหฬารการเนี่ยเป็นสิ่งสุดท้ายที่เราทำนะครับทุกคนเพราะมันมีความอันตรายนะซึ่งผมมองว่าถ้าผมสุ่มอีกสองครั้งไม่ได้ ผมจะ ฟูรุเบะครับ อืมไอหมอนี่มันลองของ แกบีบบังคับให้ฉันต้องทำสินะเอาแล้วนะเออ ซูรุเบะและอย่างที่เห็นนี่แหละคือการปรับตัวขั้นสุดยอดอันตัวข้านั้นเป็นหนึ่งเดียวสีเดียวกับมโหรากาขาวสะอาดใสดุจดังผ้าขาวของเด็กทารกไม่มีทางที่จะไม่มีการปรับตัวข้างในที่ข้าปรับไม่ได้จงดูไว้ไอ้พวกคำสาปชั้นต่ำ ฟูรุเบะ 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 ฟูรุเบะฟูรุฟู ฟูรุเบะการปรับตัวนั้นย่อมมีหลายครั้งอย่าลืมว่ากว่าซูคุนะจะสามารถปรับตัวข้ามโกโจได้ต้องทำถึง สามสี่ ครั้งอย่ามาตัดสินกับการที่ปรับตัวแค่หนึ่งครั้งเท่านั้นเฮ้ย แล้วเป็นเชี่ยอะไรไม่มาทั้งตัวเลยวะเนี่ยฮะกูสุ่มไปร้อยเจ็ดสิบแปดรอบแล้วเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย หรือว่าแท้จริงแล้วกูปรับตัวกับเกลือวะกูปรับตัวกับเกลือหรือเปล่าเออกูเป็นสีเกลือปะ กลาง อาณาเขต พรมแดนไร้ความเกลือ
คินชานาเต็งเน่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 ง
กากสี่สิบสี่วิงั้นกูรอเชื่อผมรอ Gojo มาเนี่ยสี่สิบวิเลยนับถอยหลังพร้อมกัน ฮึบ มาแล้วครับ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 เนี่ยจังหวะที่มันไม่สามารถตั้งตัวได้จะเป็นโอกาสให้ฉันได้เปิดเข้าโจมตี
โยโล
ว้ายผิดตัว ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย มันตามเมียมาโอ้โหแล้วอะไรวะเนี่ยแล้วโทโดกู กูเอากำปั้นให้กูกินเฮ้ยแล้วเลนจะเหลือเท่าไหร่ฮัลโหลโอ้โหสองจุดหนึ่งทุเรศจัดไปกันต่อไปต่อแล้วครับ ไปต่อแล้วครับ เฮ้ย เฮ้ย Gojo Gojo อินุมากิมาแล้วโอเคโอเคไป เกิดอะไรขึ้นวะทุกคนฮะผมท้อนะคือผมรู้สึกว่าหลังๆมาดวงเราไม่ค่อยดีเลยเว้ยไป เฮ้ยก่อยมาทำเชี่ยอะไรก่อย Gojo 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 ไอ้โนมาลาอินุมากิมาแล้วก็จะกูขาย auto sell ด้วยว่ะ Gojo เฮ้ยผมกดไปสองร้อยสามสิบรอบแล้วทุกคนมันจะการันตีแล้วนะตอนเนี้ยผมพูดเลยนะตัวอะไรก็ได้กูไม่เอาโทโด my brother Fento กูไม่เอาตัวอะไรก็ได้ตอนเนี้ยขอไม่เอาโทโดกูกราบละได้กูโกรธ โนมาระแบบ double เฮ้ย เฮ้ยทุกคน การันตีแล้วถ้าเป็นการันตีผมอยากเห็นด้วยตาตัวเองจริงๆว่ามันคือตัวอะไรทุกคนว่าการันตีตัวนี้ผมจะได้ตัวอะไรการันตี ฮะ เดี๋ยวนะทุกคนสี่ร้อยทับสี่ร้อยนี่แปลว่ายังไม่ได้อีกเหรอมันมันเกิดอะไรขึ้นก่อนเดี๋ยวอ๋อต้องอีกรอบเหรอคือไม่ใช่ว่าสี่ร้อยอีกสองร้อยมันได้เหรอคือยังไม่ได้อีกคือเป๊ะคือมันเป๊ะด้วยดีงี้ด้วยเหรอวะ โทโดไอ้ลูกหมา
บาปกรรมมันมี ไม่ช้า รับรองว่ามาแบบถึงตัว
หมดคำพูดกูหมดคำพูดเลยว่ะโดนโทโดสลับที่ตอนนี้โทโดมาก็ได้นะสักตัวหนึ่งอะได้ไหมอ่ะคือเราจะดวงดีแค่แบบนิดเดียวเองเหรอมันแบบกูดูดีแบบต่อเนื่องไม่ได้เหรอทำไมต้องดูดีนิดๆหน่อยๆเองมันคือโชคชะตาที่ไม่อาจเลี่ยงทำไมฝืนต่อโชคชะตาน่ะจะเป็นฮีโร่ได้ยังไงล่ะ ไป plus ultra นี่กูเสียมาประมาณสามหมื่นเพชรแล้วนะกูไม่ไม่ได้เฮียทั้งตัวเลยกูยังไม่ได้ mythic จูรุสุไคเซ็นทั้งตัวเลยเนี่ย
กูยังไม่ได้ mythic จูรุสึไคเซ็นทั้งตัวเลยเนี่ย
ไม่เอาไม่เอาตัวนี้ไม่เอาตัวนี้ไม่เอาตัวนี้ตัวอื่นเขาปล่อยพลังไฟพลังแบบมือพลังมือใส่เอาไว้นี่แม่ ไม่เอามือตบมือมือตบมืออะไรก็พี่บอกเขามาก็ได้ก็ประชดหรือเปล่ากูไม่ได้ชอบมึงอะโทโรจำไว้นะมึงมันก็แค่ไอตัวเอาไปโดนบูชายันจำไว้ กูต้องตบมือไหมมีใครดวงดีนะตบมือสลับที่กับกูหน่อย เอาดวงมาสลับดวงมาให้กูน้องสลับดวงมานี่คือถ้าแสนเพชรกูไม่ได้นี่กูงอมเลยนะงอมจัดเลยนะ Gojo หมดสต็อกไม่จะคือ เย้ คือคือคือกูตบมือเพื่อแบบสลับดวงแล้วก็สลับตัวมึงกับตัวอื่นไงคือกูไม่ได้ตบเรียกมึงมึงเข้าใจไหมคือ เข้าใจไหมกูไม่ได้ตบเรียกมึงก็มันตัวหน้าตู้ไม่ไอตัวหน้าตู้ไอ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 ้เชี่ยเนี่ยสองจุดหนึ่งมันโผล่มาได้ไงสองตัวมันโผล่มาได้ยังไง อ่ะงั้นกูจะโชว์มือไงนะโอเคมึงดูนะ จี เอ็ม มึงดูนะ จี เอ็ม มึงดูกูนะเนี่ยกลางมุกเกนใส่มึงเนี่ยมา ซาสึเกะบ้านผมมึงใช้บูเกนซาสึเกะบ้านมึงใช้บูเกนซาสึเกะมันมันใช้พันปักษาพันปักษาช็อตมึงไงเฮียช็อตช็อตมึงแบบอ่ะ ข้าคือเพนคือพ่อมึง หนึ่งสองหนึ่งสองสามหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งเฮ้พอใจพวกมึงหรือยังฮะโทโดกูประมาณสิบตัวได้เหี้ยตอนนี้พี่ต้องการตัวอะไรตัวอะไรก็ได้ที่อยู่ในจูจูสึไคเซ็นแล้วไม่ใช่โทโดอ่ะผมมีอยู่แสนสองเพชรอ่ะกูเสียไปห้าหมื่นเพชรอ่ะกูยังไม่ได้ตัวอื่นนอกจากโทโดเลยอะไรวะเนี่ย เกมมันกากปะกูถามจริงเกมมันกากหรือเปล่าฮะเกมมันกากหรือเปล่าไอ้เหี้ยกูกดมาโอ้โห กูไม่อยากจะพูดกูขอทดสอบกูขอทดสอบ เย้นั่นแหละครับผมอย่างที่เห็นว่าสูตรการตบมือนั้นใช้ได้เสมอใครที่อยากจะดวงดีเหมือนผมอย่าลืมตบมือ กูไม่ไหวแล้วกูไม่ไหวแล้วกูกูได้กี่ตัวแล้วกูได้โทโดสี่ตัวเอามาทำหาอะไรวะคือผมไม่เชื่อว่าแสนเพชรผมจะไม่ได้ Gojo อ่ะผมพูดแค่นี้ดีกว่ามันเป็นไปไม่ได้ impossible
Surprise, motherfucker.
เจ้าดอ
หวังตายแน่ ตายแน่หวัง
ไอ้ผู้พัฒนาเกมมึงดูกูนะมึงดูกู มึงดูกูกูจะขายโทโดมึงในราคาหนึ่งบาท ไอ้ ผลของการหมิ่นโทโดกูขออีกหนึ่งการันตี การันตีนี้ถ้ากูได้โทโด กูไม่รู้กูจะพูดอะไร หากพวกเรากำลังสบายจงจกมือมา ใครมาพิมพ์โทโดใส่กูว่าโคตรเชี่ยเลย หนึ่งสองสามสี่ห้าแล้วกูก็ขายไปอีกหนึ่งโอ้โหไอ้เหี้ยโทโดหกตัว พอกูรอตู้หน้าก็ได้
One hour later.
หนึ่งเอ้ยหนึ่งนาทีลุ้นกอจอลุ้นกอจอลุ้นกอจอ Gojo มาจริงปะเนี่ย Gojo ผมดำ Gojo ผมดำคือตัวเชี่ยอะไรวะหัวภูเขาไฟมาจริงปะจริงเหรอไอ้หัวภูเขาไฟมาจริงเหรอเฮียต้องเอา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 ลูกรักกูเลย เชียร์มาจริงโจโกมาจริงและนี่คือลูกรักใจร้าวนะฮะผมตัวละครที่เรียกว่าอยากจะให้มันมีแสงมีความชอบมากกว่านี้โจโกะไอหัวภูเขาไฟในที่สุดก็มาแล้วกูไม่อยากได้ Gojo หรอกไอตัวปัญญาอ่อนกูไม่อยากได้กูไม่อยากได้เบอร์ Gojo จำไว้ตอนนี้เรามีเงิน สี่หมื่นห้าพัน ตอนแรกเราจะโยนหมดหน้าตักให้กับ Gojo แต่ตอนนี้ลูกรักที่สุดมาก่อนแล้วขอก่อนเลยแล้วกันนะครับซูจินอูอากาสะโจโกถ้าโทโดมากูเลิกเล่น สี่หมื่นห้าพัน กูให้มึงหมดตัวเลย หมดจริง หมดจริง พลังอิมาติโมให้พลังกับฉันด้วยนะ อิตาริยูจิคุงได้เลยฉันจะเอาโจโกะไปให้นายเอง ฉันเชื่อว่ารอบหน้ามันมาแน่นอน เฮ้ยเฮียอะไรเนี่ยเดี๋ยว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 ทำไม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 ตู้กูมันยาวขนาดนี้อะไร อะไรวะเนี่ย ฮะ ฮะ ระบบรวนเกิน เฮ้ยเหี้ย Gojo กูอยู่ไหนไม่ใช่โจโกกูอยู่ไหนมา skip ละไม่เสียเวลาไม่มีเวลาให้เสียใจไปกันต่อ จงตื่นพระเจ้าโอ้พระเจ้าโอ้พระสงฆ์โอ้พระโหรากาโอ้ my god โอ้ยเฮียกูท้อว่ะ rate มันสูงสุดไงประเด็นเนี่ย rate มันสี่สิบสามเนี่ยตัวอื่นมึงเท่าไหร่วะเนี่ยสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ สี่สิบสามมึงจะไปสู้ได้ไงวะเนี่ย แต่จงมีความหวังถ้าไม่มีความหวังซูคุนะไม่อยู่มาพันปีหรอก ตราบใดที่โทโดไม่มาผมก็ยังมีความสุข แต่ตอนนี้มึงมาสักตัวก่อนขอตัวหนึ่ง เฮ้ย แก เจอกันลิวีเทนไคอาณาเขตลาวาหัวพิโรธแกบีบบังคับให้ฉันต้องใช้หนอนโทจินะ พลังหนอนโทจิ
หมด แรงอ่อนล้านี่แหละนะคนจน
ไอ้ You are my special เมื่อกี้เออเมื่อกี้กูได้ตัวต่างใช้ดีด้วยใช่ไหม ไอ้เหี้ยมาทุกอย่างอะตอนนี้กูบอกเลยมาทุกอย่างยกเว้นตัวที่กูอยากได้ฮะไหนขอร้องผมขอร้องทุกคนหนึ่งอย่างได้ไหมตอนเนี้ยผมไม่สมหวังอะไรเลยในการไลฟ์ครั้งนี้ทุกคนช่วยพิมพ์ว่าใจร้าวหล่อให้ผมได้เห็นได้ไหมครับผมจะเอาแชทนี้เป็นหลักฐานว่าอย่างน้อยก็ยังมีลูกเพจที่พร้อมจะพิมพ์อะไรดีๆ อย่างที่ผมต้องการใจร้าวหล่อมากขอบคุณครับขอบคุณมากครับนี่คือความน่าสมเพชของผมนะครับกูบอกให้พิมพ์ใจร้าวหล่อไม่ใช่ใจร้าวเกย์มากกูอยากชอบเลยไปกันต่อ ตอนนี้แหละแกจะไม่รู้ว่าการที่ทำให้แกพิมพ์นั่นก็คือจะขโมยดวงพวกแกยังไงล่ะ ไอ้เหี้ยกูได้ทุกตัวเหี้ยกูได้ทุกตัว ยกเว้นตัวที่กูอยากได้โกโก้ลูกพ่อ อันนี้คือกู กูตาบอดหรือเปล่าทำไมยังไม่ได้วะโอเคครับทุกคนตอนนี้เรามาสู่การันตีแล้วนะครับเรามาสู่การันตีแล้วสามตัวนี้นะครับสามตัวมันได้แน่นอนครั้งเนี้ยแต่มันได้ อะไรขออนุญาตเพิ่มความตื่นเต้นมาครับทุกคนเกินอาณาเขต กูไม่อยากพูดคำนั้นแต่ขอร้อง please กูกดไม่ลงไอ้เหี้ยกูกลัวกูกลัวกลางอาณาเขต
Fuck you, I'm saying.
ติดเล่นไม่ได้กูทำอะไรผิดก่อนกูติดเล่นยังไงฮะไอ้เหี้ยเกมมันเกมมันหมาไงเกมมันดวงหมาดูดิเพชรกูเหลือหมื่นหกและตัวข้าคือมนุษย์สายพันธุ์ใหม่ที่เกิดมาจากลาวาอุกกาบาตผู้สืบทอดพลังจิตวิญญาณของบรรพบุรุษโจกุมันต้องมาแน่นอนรอบนี้ ซุนจินูกูมีสิบตัวแล้ว กูท้องไอ้ซุนแล้วทุกคนกูท้องมันแล้วเนี่ยนี่มันตัวหน้าตู้จริงปะเนี่ย ผมไม่อยากได้ละตอนเนี้ยไอ้โจโกะจะมาไม่มาก็เรื่องของมึงกูไม่อยากได้มันละกูกดให้แม่งมันหมดไป วันนี้ลูกเพจไม่ได้พิมพ์เพจปลอมเลย <laughs> ไอ้เหี้ยมันเป็นการแบบไอ้นี่แม่งยิ่งกว่า Cookierun อีกอะ หมดหวังอะ คือทุกคนผมหมดหวังมากเลยอะ ทุกคนทุกคนพี่พร้อมกัน You are my special ว เพจปลอม มึงกล้าพูดว่ากูเพจปลอมไปกูเสียไปแสนหนึ่งกูเสียไปแสนหนึ่งกูเหลือเพชรสามพันเก้ากูได้จูสึสองตัวแต่ไม่เป็นไรกูเข้าใจเพราะกูคือ กูคือคนพิเศษกูคือ special กดไม่ให้หมดไปเลย ว้า มึงไม่ต้องตื่นขึ้นมามึงไม่ต้องตื่นกูไม่ให้มึงตื่นจงหลับจงหลับ จงหลับ หลับมึงหลับเดี๋ยวนี้ซุนไม่ต้องตื่นขึ้นมามึงไม่ต้องตื่นครั้งสุดท้ายมึงยังมาอีกยังไงเป็นไปได้ก็อย่าไปบอกคนอื่นนะครับผมว่าใจร้าวนั้นได้อยู่สองตัวมันน่าสมเพชแบบนี้ยกให้ตัวไหนคือมาร์แลนด์ไม่ต้องถามครับมาร์แลนด์มีแค่ตัวเดียวในใจผม My brento friendo ฉันน่ะคือคนที่ใจร้าวรักยังไงล่ะเจ็ดตัวเจ็ดตัวตึงๆงั้นขออนุญาตไปรีวิวโจโกะละกันนะว่ามันตึงสะบงปึงปึ้งขนาดไหนนี่ไอ้เหี้ยหัวหัวไฟโคตรเท่ล็อกก่อนเลย <laughs> เดี๋ยวเผลอขาย ล็อกก่อน เอาล่ะมาดูโจโกะกันดีกว่านะว่ามันโหดขนาดไหนกันโอเค เอานะโจโกะลูกพ่อ เชียบอะไรต่อยเป็นไฟเหรอ อ๋อปล่อยแบบปล่อยไฟลงมาเชี่ยติดเผาด้วยโอ้ my god โคตรตัวอวย เออแต่แบบแต่เอาเบจิต้าช่วยไว้นะไม่ได้โจโกะไม่ได้กลางนะแต่เบจิต้าช่วยก่อนนะเบจิต้าช่วยก่อนช่วยก่อนช่วยก่อนคือเราทำงานเป็นทีมไงเพราะฉะนั้นเบจิต้าช่วยได้ไม่ผิด เฮ้ยแต่มันมันตีผมว่าตีหมูมันแรงมันแรงอยู่นะทุกคน เฮ้ยตีหมูแรงนะตีหมูแรงผมว่าแรงแบบแรงเลยต้องไว้ต้องไว้ข้างหน้าหน้าเอามา เอาเร็วหน่อยแล้วก่อนโจโกเอ้ย Flame Rain ว่าปล่อยหาฝนอย่างนั้นเหรอเลือดสามพันสองทีเดียวตายไหม โอเคไม่ตายแต่ก็โดนเผาไปเรื่อยๆถ้าตัวอื่นเผาซ้ำๆกันมันจะได้อะไรขึ้นมาทุกคนหรือก็ไม่ได้เลย แต่เอาตัวอื่นมาเผาช่วย Flame Rain โอ้ยผมนึกว่าจะยิงลงมาจากบนฟ้าโธ่เอ้ย อ๋อไฟตัวอื่นไม่ทับกันอ๋อก็คือเผาเผากันรัวๆว่างั้นอะฮะแม็กแล้วฮะ แค่เนี้ยโจโกไอ้เหี้ยกว่ากูจะได้มึงมึงมีแค่นี้เองเหรออ๋อแล้วอ่านความสามารถมันด้วยนี่ว่า Attack Infect Burn อีกคือสามสิบ of the damage อ๋อก็คือเผาเผาสามสิบ damage ก็คือยิ่งตีแรงยิ่งเผาแรงอ๋อต้อง อีโวก่อนถึงจะโหดอ่า โอเครู้พิกัดแต่ในฐานะตัวอวยลงก่อนไม่รู้หรอกลงก่อน เฮ้ยมันมันแรงนะทุกคนมันมันมันไม่ได้เบานะดูดิดูดิเชี่ยถ้า อีโวผมว่ามันต้องโหดมากๆอ่ะเผามาเลยโจโกเผาซูคุนะเผามาเลยแกสู้ได้ถ้าอยู่ข้างแกจัดการมัน เออเออเจ็บไหมล่ะโดนไฟเผาไปดิมึง มันติดเผาปะวะมันเหมือนมันไม่ติดเผาเลยปะ อ๋อติดอยู่ติดอยู่ติดอยู่ อ่า สำหรับวันนี้ก็คงประมาณนี้นะครับผมยังไงขอบคุณทุกคนมากนะผมที่มาดู stream กันหลังจากที่ห่างหายไปนานนะครับยังไงเดี๋ยวเดี๋ยวเจอกันนะครับทุกคนขอบคุณทุกคนมากนะครับผมขอบคุณสำหรับการ donate กดไลค์กดแชร์คนมาคอยเชียร์ในการสุ่มครั้งนี้ด้วยนี่ก็เป็นการสุ่มที่หมามากนะครับผมถือว่าหมาที่สุดในชีวิตตั้งแต่กูสุ่มไอเกมนี้มาแล้วนะครับหมาสุดๆนะฮะเพชรพี่หายไปไหนหมดเฮ้ยถ้าอยากจะรู้ว่าเพชรของฉันหายไปไหนหมดเนี่ยเหรอ